อยู่ไกลๆได้ยินเสียงไก่ร้องขันแอ๊กกิไรแอ๊ก กลับจาก ทำสัมมนากิจกรรมมา ขอมาดูแลเขาหน่อย มาแล้วลูกมาแล้ว โอ้ยนกเขา นกเขาชวานะ อืมไปแล้ว เขาชวา น่ารักตัวเล็กๆโต้ง โต้ง โอ้โต้ง อาหารเยอะแยะเลยลูก ข้าให้เผื่อไว้อยู่ก่อนไปนะ ก็เยอะอีกเหรอ เออน่ะเห็นไหมเยอะอยู่เยอะอยู่ ผักสดก็มีเยอะแยะ ข้าวก็โปรยไว้ให้ เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ ขันอีกที ต้อง ขันให้ฟังอีกหน่อยเร็ว เร็วขันเพราะๆ เออใช้ได้ใช้ได้